สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับเราจะมีระยะการเปลี่ยนถ่ายที่ กี่กิโลเมตรวันนี้เรามีคำแนะนำและทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัญหาของรถคันนี้นะครับอาการนะครับผ้าเบรกหมดข้างเดียวนะครับผ้าเบรกหมดข้างเดียวเห็นไหม เราจะสังเกตได้ว่าผ้าเบรกนะครับมันหมดข้างเดียวจริงๆเห็นไหมฝั่งนี้ฝั่งนอกเนี่ยมันบางมันหมดไปถึงเนื้อเหล็กแล้วจะถึงเนื้อเหล็กแล้ว แต่ฝั่งข้างในฝั่งทางลูกสูบเบรกเนี่ยมันยังเหลือเยอะเลยเห็นไหม อ่าเห็นถึงความแตกต่างไหม นะครับอ่าเพื่อนๆคิดว่าสาเหตุนี้มันเกิดมาจากอะไร นะครับสำหรับกรณีที่ผ้าเบรกสึกผ้าเบรกหมด ข้างเดียวนะครับ ในเคสแบบนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะยังงงอยู่ว่าเอ๊ะ อ่ารถบางคันทำไมฝั่งลูกสูบเบรกนะฝั่งข้างในเนี่ย ฝั่งข้างในฝั่งนี้นะทำไมหมดก่อนบางคันทำไมฝั่งข้างนอกหมดก่อนนะครับทุกท่านนะหรือบางคัน นะครับอาอาจจะหมดด้านท้ายหมดด้าน อ่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยด้านฝั่งเนี้ยนะมันอาจจะหมดไม่เท่ากันบางคันอาจจะ อ่าก้ามในกิน อ่า กินคล้ายๆกับกินเฉียงนะครับอ่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเล่าสู่ฟังเล่าให้ฟังเด้อนะ อ่ะอันดับแรกเลยนะครับในกรณีที่ว่า อ่าผ้าเบรกหมดฝั่งเนี้ยไอ้ก้ามเนี้ยก้ามฝั่งนิ้วโป้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย นะครับอ่าฝั่งที่ไม่มีลูกสูบเบรกถ้าผ้าเบรกฝั่งนี้หมด ถ้าผ้าเบรกฝั่งนี้หมดนะครับสาเหตุมันเกิดมาจากเรื่องของไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวคาลิปเปอร์เนี่ย ปกติเนี่ยไอ้ตัวคาลิปเปอร์คาลิปเปอร์ก็คือตัวนี้ตัวที่นิ้วชี้ชี้อยู่เนี่ยไอ้ชุดนี้มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะเวลากดเบรก นะครับลูกสูบเบรกจะถอยหลังมาไอ้ตัวนี้ก็จะบีบนะครับอ่าตรงนี้ก็จะดึงให้ผ้าเบรกข้างข้างนี้บีบแต่ตอนนี้ก็คือมันเลื่อนมาบีบแล้วแต่ไอ้คาลิป แต่ เวลาเราปล่อยเบรกไอ้คาลิปเปอร์มันไม่เลื่อนกลับนะครับ สาเหตุมันเกิดมาจากเนี่ยไอ้บูชตรงเนี้ยบูชหัวท้ายเนี่ย นะครับมันไม่มีสารหล่อลื่นมันไม่มีจระบีมันก็เลยทำให้ อ่าปั๊มเบรกค้างนะครับมันก็เลยกินผ้าเบรกฝั่งทางด้าน อ่าด้านที่ไม่มีลูกสูบเบรกนะ ในกรณีที่ว่า ผ้าเบรก ในกรณีที่ว่าผ้าเบรกฝั่งลูกสูบ ฝั่งลูกสูบนี่คือฝั่งนี้ อ่าถ้าผ้าเบรกฝั่งลูกสูบหมดก็คือลูกสูบเบรกติดลูกสูบเบรกค้างนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาทำการถอดล้างเปลี่ยนซิลนะครับเพราะว่าซิลที่อยู่ข้างในลูกสูบเบรกมันบวมนั่นเองนะครับทุกท่านมันก็เลยไม่คืน ถอยหลังกลับไปนะครับทุกท่านนะทีนี้ในกรณีผ้าเบรกกินเฉียงนะครับผ้าเบรกกินเฉียงฝั่งหนึ่งหมดหัวฝั่งหนึ่งหมดท้ายอย่างเงี้ย นะครับ อ่ามันเกิดมาจากเรื่องของหนึ่งคาลิปเปอร์บิดงอคาลิปเปอร์บิดงอ นะครับอ่าบูชคาลิปเปอร์พวกนี้หลวมบูชคาลิปเปอร์พวกนี้หลวมนะครับแล้วก็ อ่าจานดิสเบรกอาจจะคดด้วยนะครับจานดิสเบรกคดเพลาล้อคดพวกนี้นะครับอ่ามันก็จะเกี่ยวข้องกันนะครับดังนั้นในเคสนี้ ถอดล้างทำความสะอาดอัดจระบีคาลิปเปอร์นะครับในส่วนเรื่องของ น้ำมันเบรกนะตัวนี้ถ้าเรามองมันก็จะเป็นดำๆนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว น้ำมันเบรกมันมีอายุอยู่ สองหมื่น กิโลเมตรนะน้ำมันเบรกมีอายุ สองหมื่น กิโลเมตรแต่ คำแนะนำ เราแนะนำให้ท่านทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆหนึ่งปีหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปนะครับทุกๆหนึ่งปีหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปควรที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับทุกท่านนะก็นะครับคลิปนี้ทำคลิปมาแนะนำเพื่อนๆทำคลิปมาเป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ